สวัสดีครับ GoodNotes แอปจดโน้ตตัวท็อปชื่อดังบน iPad iPhone และ Mac ที่ได้รับความนิยมมีกลุ่มผู้ใช้ไปทั่วโลก จากเดิมที่เป็นแอปแบบขาย แต่ตอนนี้กลายเป็นแอปแบบฟรี โหลดมาใช้งานก็ได้ไม่เสียตังค์ ไม่มีโฆษณา นับว่าเป็นข่าวดีสำหรับผู้ใช้เลยครับ ตอนนี้หลายๆคนอาจจะบอกว่า อ้าว ได้ไง คนที่ซื้อไปก่อนหน้านี้ก็เสียเปรียบนะสิ จ่ายเงินไปหลายร้อย ตอนนี้ฟรีเฉย ใจเย็นก่อนครับ ใจเย็น เพราะเวอร์ชันฟรียังมีข้อแตกต่างจากเวอร์ชันเสียตังค์ เราไปฟังคำตอบกันเลยครับ เราไปเริ่มกันที่เวอร์ชันฟรีใช้งานต่างจากเวอร์ชันเสียเงินหรือไม่ ต่างกันแค่ไหน คำตอบก็คือใช้งานได้เหมือนกันแทบทุกอย่างเลยครับ ทุกเครื่องมือ แต่ใช่ครับ มีแต่ แต่เวอร์ชันฟรีจะจำกัดการสร้างสมุดโน้ตได้ฟรีสูงสุด 3 เล่ม รวมถึงถ้าจะนำเข้าสมุดโน้ตก็จะจำกัดที่ 3 เล่มเช่นกันครับ จำกัดไว้ที่ 3 เล่มเท่านั้นไม่สามารถสร้างเกินกว่านี้ได้ครับ โดยจะนับสมุดที่เราลบไปแต่ยังคงค้างอยู่ในถังขยะด้วยนะครับ เช่น ถ้าในถังขยะมี 2 เล่มที่เราลบไปก่อนหน้านี้ จะสร้างใหม่ได้อีก 1 เล่มเท่านั้น ถ้าจะสร้างใหม่ให้ได้ 3 เล่มในเวอร์ชันฟรีต้องลบในถังขยะออกด้วยครับ ไม่เพียงเท่านั้นยังจำกัดการใช้งานบางฟังก์ชัน เช่น ไม่สามารถค้นหาข้อความที่จดด้วยลายมือได้ ไม่สามารถนำเข้าสมุดโน้ตทางอีเมลได้เป็นต้นครับ นั่นทำให้ GoodNotes ในเวอร์ชันฟรีนี้เป็นเหมือนเวอร์ชันสำหรับทดลองใช้งานหรือ free trial มากกว่า ไม่ใช่เวอร์ชันเต็มนั่นเองครับ เพื่อนๆที่ซื้อเวอร์ชันเต็มไปแล้วก็สบายใจได้ เพราะเวอร์ชันเต็มใช้ได้ทุกอย่างไม่มีข้อจำกัด หรือเคยซื้อเวอร์ชันเต็มไปแล้ว แต่ลบแอปออกไปก็สามารถใช้บัญชี Apple ID เดิม ที่เคยใช้ในการซื้อแอป GoodNotes ไปก่อนหน้านี้ สามารถดาวน์โหลดแอปได้ฟรีจาก App Store โดยไม่ต้องซื้อใหม่ครับสำหรับเพื่อนๆที่ใช้เวอร์ชันฟรี ถ้าอยากปลดล็อกความสามารถทั้งหมด ไม่มีข้อจำกัดอะไร ก็สามารถซื้อเวอร์ชันเต็มได้ โดยจะใช้งานได้ทุกอย่างทุกฟังก์ชัน สร้างเอกสารได้ไม่จำกัดนั่นเองครับ โดยจะเป็นการซื้อครั้งเดียวใช้ได้ตลอดไปในราคา 299 บาท เหมือนคนที่ซื้อเวอร์ชันเต็มไปก่อนหน้านี้ครับ แอปนี้ไม่ต้องจ่ายรายสัปดาห์ รายเดือน รายปีนะครับ ซื้อครั้งเดียวใช้กันได้ยาวๆ เพื่อนๆที่อยากลองใช้ GoodNotes เวอร์ชันฟรี สามารถดาวน์โหลดได้ที่ App Store ได้เลยครับ ผมแปะลิงก์ในคำอธิบายใต้คลิปให้แล้วครับ ขอบคุณมากครับที่ติดตามรับชม แล้วพบกับสอนใช้ง่ายนิดเดียวในตอนหน้า สวัสดีครับ